ยังไงบ้างคะตอนสัก
มันไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม
จั๊กจี้ปะ
จะกระจีนิดนึงเพราะว่ามันไม่เจ็บเลย
ใช่ ใช่มันก็จะมีอาการคันๆหน่อยช่วงหัวตาด้วยใช่
สวยมาก
ใช
ไหมคะเออแล้วหนูเป็นดูไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
่ ชอบค่ะ
ชอบเนาะ
ดูตาคมขึ้นมาเลย
ดูไม่หมวยเลย
ใช่
ตอนแรกคือจะไม่มีขนตาแล้วตามันก็จะดู ตี่อ่ะ
อ
เอือ
ม
นี่ก็จะดูเป็นเหมือนคนมีขนตาขึ้นมา
ใช
ใช่ใช่
่ มุงมิงฟุ้งฟิงขึ้นมาตาจะคมขึ้นหน้าก็จะคมขึ้นนะคะ
แต่ แต่ถ้ารอบเติมอยากจะเพิ่มก็บอกพี่ได้
ใช่เพราะว่าพี่มีเติมฟรีให้เนาะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอล้างตาอีกที
โอเค
ประคบเอาไว้เพื่อจะให้ ลูกค้ารู้สึก เย็นสบาย ทำเวลาสักต้องทำหน้า
สีที่ใช้เป็นสี
เป็นสีไม่ชอบใหญ่ๆ แต่ถ้าใหญ่มากมันก็ มันไม่ได้แบบว่าใกล้ตาเลย แล้วก็ประคบ เพิ่ม
คิ้วว่าทำที่นี่พอดีไอ้น้องสาว ทำมือตอนแรกนี่ ค่ะพี่พี่ขอสักติดสักอยู่ค่ะ
อ่าเสร็จแล้ว
คมเล ย เห็นไหมครับนี่ประมาณสิบนาทีเสร็จ
อ่าฮะ
อ่าอันนี้ก็จะเหมาะ กับคนที่ ตา ปือๆ ไม่มีขนน้องๆนี่ไม่ค่อยมีขนตาเห็นไหม
อ่าใช่
เวลาเขาทำเขาก็จะมีขนตา
ตาเล็กคนตาเล็กด้วยอ่า
มากมากขึ้น แล้วก็พวกตาเหล่ พวกตาเหล่ตาเขก็ทำได้
<laughs>
แล้วก็คนที่ทำตาสองชั้นมายิ่งเหมาะ ยิ่งเหมาะในการทำ
อ่าอ่า
สักขอบตามากเพราะว่าเวลาทำตาสองชั้นตามจะเปื่อย แล้วเราสักตามจะ
อันนี้สักแล้วไม่ลอยด้วยนะคะสังเกตดูนะคะใช่
เหมือนไม่บวมนะไม่บวมไม่อะไรเลย
อ่านางแบบ มีอาการยังไงบ้างคะตอนสัก
มันไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม
จั๊กจี้ปะ
จะกระจีนิดนึงเพราะว่ามันไม่เจ็บเลย
ใช่ ใช่มันก็จะมีอาการคันๆหน่อยช่วงหัวตาด้วยใช่
สวยมาก
ใช
ไหมคะเออแล้วหนูเป็นดูไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
่ ชอบค่ะ
ชอบเนาะ
ดูตาคมขึ้นมาเลย
ดูไม่หมวยเลย
ใช่
ตอนแรกคือจะไม่มีขนตาแล้วตามันก็จะดู ตี่อ่ะ
อ
เอือ
ม
นี่ก็จะดูเป็นเหมือนคนมีขนตาขึ้นมา
ใช่
ใช่ใช่
มุงมิงฟุ้งฟิงขึ้นมาตาจะคมขึ้นหน้าก็จะคมขึ้นนะคะ
แต่ แต่ถ้ารอบเติมอยากจะเพิ่มก็บอกพี่ได้
ใช่เพราะว่าพี่มีเติมฟรีให้เนาะ โอเค